สวัสดีค่ะ ความสุขบ้านป่ามาอีกแล้วนะคะ เช้าวันนี้บรรยากาศที่บ้านเหมียวอยู่ที่ติดลบเก้าองศานะคะ แล้วก็คลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อวานนี้นี่เองค่ะ ซึ่งอุณหภูมิจะลดลงหรือว่าสูงขึ้นก็แตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่นะคะ และตลอดเส้นทางที่เหมียวขับรถมาในตัวเมืองนะคะ อุณหภูมิภายนอกก็จะอยู่ที่ติดลบห้าถึงติดลบเจ็ดองศานะคะ แต่ที่บ้านเหมียวจะหนาวกว่าก็เพราะว่าบ้านเราอยู่ในป่านั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าทริคของเหมียวในการจ่ายตลาดนะคะ เมืองที่เหมียวอาศัยอยู่ส่วนใหญ่โฆษณาหรือว่าแผ่นใบปลิวเกี่ยวกับอาหารหรือว่าสินค้าแต่ละห้าง เขาก็จะมาส่งที่ตู้จดหมายให้เราทุกวันจันทร์นะคะ หลังจากนั้นเหมียวก็จ่ายตลาดค่ะ แต่ช่วงเวลาที่เหมียวจะออกไปส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเช้านะคะ แต่ก็ยังมีคนเยอะอยู่ดี เพราะว่าเหมียวจะเจอคุณปู่คุณย่ามาจ่ายตลาดในเวลาเดียวกันกับเหมียวเลยค่ะ แล้ววันนี้เหมียวก็แวะมาที่เพียโคสเพียงแค่ห้างเดียวนะคะ ตอนแรกกะว่าจะไปที่ลีดอีกห้างหนึ่ง แต่ว่าถนนค่อนข้างจะลื่นค่ะ เหมียวก็เลยขี้เกียจที่จะไป ก็เลยจะซื้อแค่ห้างนี้ห้างเดียวจบในทุกอย่างค่ะ หลังจากที่เลือกหมวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่หมีก็โทรมาพอดีว่าไหนๆคุณก็ออกมาแล้ววันนี้ก็แวะไปที่ร้านเพื่อนเลยสิ ไป hang out ด้วยกัน เหมียวก็เลยบอกไปว่าไว้วันหลังได้ไหมอะวันนี้หนาวก็หนาวจอดรถตั้งไกลแถมต้องเดินอีก วันหลังฉันค่อยไปก็แล้วกัน และทุกครั้งที่มาห้างนี้เหมียวก็ไม่ลืมที่จะซื้อบูดาเปสต์บอกเกเซซึ่งมันรสชาติอร่อยหวานมันมากๆค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะ เนื่องจากเหมียวเป็นคนชอบกินนะคะ โดยเฉพาะขนมแทบจะทุกชนิดเลย เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำหนักก็ตามมาด้วยค่ะ แล้วยิ่งฤดูหนาวนะ ชุดที่เหมียวชอบใส่ก็จะเป็น jogging pants หรือไม่ก็จะเป็นกางเกงเลกกิ้งแบบบุขนค่ะ และเหมียวก็จะใส่แบบเรียวตัวเดียวแค่นั้นจริงๆค่ะ เพราะเป็นคนที่ขี้อึดอัดมาก แม้กระทั่งผ้าพันคอเหมียวพกไปก็จริงนะ แต่จะไม่ค่อยได้ใส่ อย่างถ้าอากาศหนาวจัดสำหรับเหมียวเหมียวก็จะใส่เพียงแค่ winter coat แบบยาวนะคะ ข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดแล้วก็สเวตเตอร์แค่นั้นเองค่ะ บางทีก็เพียงแค่เสื้อยืดอย่างเดียวเอง แล้วก็สเวตเตอร์โค้ทเพียงเท่านี้เราก็ออกไปชิลๆข้างนอกได้แล้วค่ะ และเหมียวก็ได้หมวกติดมือมาหนึ่งใบนะคะ หมวกใบนี้เนื้อผ้าบางค่ะ เพราะว่าเหมียวจะใส่แบบหนาไม่ได้ เพราะว่าช่วงฤดูหนาวหนังศีรษะของเหมียวจะผลิตน้ำมันออกมาเยอะมากค่ะ ผมมันก็จะเป็นมันแล้วมันก็จะเหนียวอ่ะ แล้วเหมียวก็จะต้องสระผมทุกวัน ซึ่งช่วงหน้าหนาวนี่บอกได้เลยนะคะว่าผมจะร่วงแล้วก็ขาดเยอะมาก แต่เหมียวก็มีตัวช่วยนะคะ ก็คืออาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งเหมียวก็จะหมักผม แล้วแต่ว่าขยันหรือว่าขี้เกียจนะ และก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวชโลมผมทุกครั้งหลังสระนะคะ ซึ่งเหมียวจะสระทุกวัน ตัวนี้จะช่วยให้สุขภาพผมของเราดีขึ้นมากเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็ได้เนื้อวัวมาสองแพ็คนะคะ เนื่องจากว่าเขาให้เราซื้อได้แค่ max สูงสุดครอบครัวละสองแพ็คค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ หยิบอะไรมาก่อนก็ได้ค่ะ ส่วนเมนูค่อยไปนึกเอาวันหลังนะคะ เหมียวก็เลยได้แฮมมาหนึ่งก้อน แล้วก็ได้ köttbullar ก็คือลูกชิ้นของที่นี่นั่นเอง และเหมียวก็ชอบซื้อแครกเกอร์นะคะ ซึ่งแครกเกอร์ก็คือขนมปังกรอบ แล้วก็จะมีรสชาติออกเค็มๆมันๆนะ เหมียวมักจะทานคู่กับนมข้นหวานค่ะ มันอร่อยเข้ากันมากเลยนะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมคลิปกันนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีและมีความสุขนะ เอาบรรยากาศหลังบ้านมาฝากค่ะ หิมะกำลังตกเลยบอกแล้ว บ๊ายบาย Hej då สวัสดีค่ะ